نحمد الله وحده إن في ذا لمعتبر، إن في ذا لعبرة للبيب إن اعتبر. نحمد الله وحده إن في ذا لمعتبر، إن في ذا لعبرة.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ พี่น้องครับ ภาษาอาหรับมีอยู่คำหนึ่ง ที่เรียกว่าอัลฟัตลูอัลฟัตลู อัลฟัตลูเนี่ยแปลว่าความโปรดปราน ความโปรดปรานความเมตตาเนี่ยมาก็ได้ อัลฟัตลูแปลว่าของเหลือของที่มันเกินที่เราจะได้ใช้ เอาเก็บเอาไว้เรียกว่าฟัตล ที่นอนมีอยู่ สามสี่ ที่เอาใช้ สามสี่ ที่นี้ เหลืออีกประมาณ สี่ห้า ที่นอนเขาเรียกว่าฟัตล ของที่เก็บเอาไว้ของที่มันเหลือเกินกว่าการที่เราจะเอามาใช้นะเก็บเอาไว้นะ ของที่เหลือ ไม่ใช่ของไม่ดีนะของที่เหลือ จากการที่เราอาจจะสำรองเอาไว้มากๆที่จะเก็บเอาไว้ ในอนาคตหรืออะไรก็ตามแต่ของที่เหลือๆเนี่ย เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราจัดการ โอ้ เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นคำสอนที่ยอดเยี่ยมมาก ของที่เหลือเนี่ยนบีสั่งให้จัดการ สั่งให้มีการบริหาร สั่งให้มีการกระทำกับสิ่งที่มันเป็นของเหลืออย่างนั้นน่ะจะทำยังไง วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของที่เหลือ ของที่เหลือไม่ใช่ของไม่ดีนะ ของที่ดีๆนี่แหละของที่เหลือเหลือจากใช้ เพราะว่าปัจจุบันในชีวิตของเราเนี่ยมีของที่เหลือๆตรงนั้นเนี่ยเยอะนะผมว่า มุสลิมาบางคนเนี่ย มีผ้าฮิญาบชุดสวยๆนะ ห้าสิบชุด สามสิบชุด แต่ไอ้ที่ใส่ใส่อยู่เป็นประจำแต่ประมาณไม่เกินสิบชุด เหลืออีกสี่สิบชุดที่อยู่ในตู้เก็บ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 เอาไว้ รองเท้ามีทั้งหมดสี่สิบห้าสิบคู่ เก็บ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 เอาไว้สะสม เอามาหาของผู้ชายบ้าง ผู้ชายมีอะไรอ่ะบางคนเนี่ยสูทเนี่ย เสื้อสูทอย่างเดียวมีทั้งหมดยี่สิบตัว <laughs> ทำอะไรยี่สิบตัว นานๆใส่สักทีแต่เก็บเก็บเก็บเอาไว้ ผมเคยเจอนะคนที่อยู่ใกล้ๆบ้านกับผมเนี่ยนะครับที่บ้านเดิมอยู่ตรงข้ามฝั่งคลองกันพี่น้องรู้ไหม มีนาฬิกาเนี่ยประมาณห้าสิบเรือน โอ้โหแต่ก่อนเขาสะสมกันนะมิโด ราโดอะไรอะไรที่วัดสมัยก่อนๆเนี่ย เก็บสะสมเอาไว้เรือนนึงอะนะสมัยก่อนที่ซื้อประมาณหมื่นห้าสองหมื่นโอ้โหถือว่าหรูที่สุดแล้ว จนกระทั่งมีที่ตั้ง ที่ใส่เป็นลิ้นชักออกมาแล้วก็มีกุญแจแล้วก็เป็นลิ้นชัก แขกไปใครมาก็ออกมาให้ดูโอ้โหเนี่ยดูเนี่ยมีแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเก็บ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 สะสมเอาไว้ตรงนั้นเนี่ยภาษาอาหรับเรียกว่าอัลฟัดล ของที่มันเหลือใช้ คนเดียวน่ะสี่สิบกว่าเรือนห้าสิบเรือนน่ะเก็บได้ยังไง อ่ะเรามาดูว่าท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราให้จัดการหรือบริหารสิ่งที่มันเหลือตรงเนี้ย แบบไหนทำอย่างไรที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันอบีอุมามะอัลบาฮิลีรฎิยัลลอฮุอันฮุ อานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล กอลัลลอฮุตะอาลา ท่านอบูอุมามะได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้นะครับ อัลลอฮ์ได้ตรัสว่าเป็นหะดีษกุดซีบันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม ยับนะอาดัมโอ้ลูกหลานของอาดัมเอ๋ย อินตับซุล ตับซุล อัลฟัดละ ค็อยรุลละกะ วะอิน ตัมซิกคุ ชัรรุลละกะ อ่ะฟังใหม่ แปลเลยก็ได้ โอ้ลูกหลานของอาดัม ถ้าเจ้าเสียสละ อัลลอฮ์ไม่ได้ใช้ว่าบริจาคนะ หะดีษบทนี้บอกว่าไม่ได้บริจาคเสียสละ สิ่งที่มันเป็นของที่เหลือใช้แล้วสำหรับสู่เจ้า มันจะเป็นสิ่งที่ดีงามแก่ชีวิตของเจ้าอย่างมากทั้งในดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ แต่ถ้าหากว่าเจ้าเก็บเอาไว้โดยไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ชัรรุลละกะเป็นความเลวสำหรับชีวิตของเจ้า เป็นความเลว โอ้หะดีษนี้แรง อัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้ในหะดีษนี้เนี่ยแรงมากเป็นหะดีษกุดซีนะ ของที่มันเหลือ ถ้าเจ้าเสียสละ มันจะเป็นความดีงามสำหรับชีวิตของเจ้าทั้งในดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ แต่ของที่เหลือเนี่ย เจ้าเก็บเอาไว้สะสมเอาไว้แอบเอาไว้ โดยที่ไม่มีประโยชน์เลยนะอันนี้จะเป็นโทษเป็นความเลวทรามแก่ชีวิตของเจ้า พี่น้องมาดู สิ่งเนี้ยพวกเราเองเนี่ย ได้ก่อให้เกิดบาปในตัวของเราเองเนี่ยขนาดไหน เอามาดู อัลลอฮ์ใช้ให้เสียสละนะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กำชับให้เราเสียสละ แปลว่าของที่เรามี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 อยู่เนี่ย มันต้องก่อให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าประโยชน์ตรงนั้นจะเกิดกับตัวเองหรือคนอื่นก็ตามแต่ก่อให้เกิดประโยชน์ ของที่เรามีอยู่แล้วตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้เนี่ย มีพี่น้องบางคนอัลลอฮ์ผมดีใจอย่างมาก มาพูดกับผมว่ายังไงรู้ไหมอาจารย์ ผมเนี่ยตอนเนี้ยยังไม่ได้ใช้ เงินจำนวนจำนวนหนึ่ง บอกตรงๆเลยประมาณสามล้าน ยังไม่ได้ใช้ ช่วงสามปีเนี่ย อาจารย์ จะเอาเงินตรงเนี้ยไปใช้ประโยชน์เนี่ย ก็ได้นะแต่ถึงเวลาต้องคืนผม กำไรที่เกิดขึ้นประโยชน์ที่เกิดขึ้นตรงนั้นเอาไปทำในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโอ้โหคนอย่างนี้เนี่ยบอกตรงๆว่ามีน้อยเหลือเกินในสังคม เข้าใจหะดีษบทนี้ที่บอกว่าของที่เหลืออยู่เนี่ยอย่าเก็บเอาไว้โดยที่ไม่มีประโยชน์ มันต้องเสียสละ เอามา ก่อให้เกิดประโยชน์มาบริหารสำหรับคนที่ดีๆนะ คนที่ไว้ใจได้คนที่ซื่อสัตย์เอามาบริหารแล้วมันเกิดเป็นกำไรเอากำไรตรงเนี้ยไปใช้ในหนทางของอัลลอฮ์พอถึงเวลาฉันขอต้นทุนคืนได้ไหมเพราะสามปีไปเนี่ย หลังจากสามปีฉันจะต้องใช้ อะไรนะ ริสกีของอัลลอฮ์ตรงนี้ มีรถอยู่ห้าคันสิบคันอัลลอฮ์ เรามีปัญญาขับแต่ครั้งละหนึ่งคันเท่านั้นแหละ มีใครบ้างขับรถครั้งละสองคันไม่มีทาง ใช่ไหมมีอยู่ห้าคันหกคัน มีบ้างไหมสำหรับคนที่มีรถยนต์สี่ห้าคันแล้วก็ใช้ได้ทีละคันเนี่ยพี่น้อง อ้าวสักสองคัน นะมูลนิธินี้ มัสยิดนี้ถ้าจะใช้มาได้เลยนะแต่ขอนิดนึงคนที่ขับเนี่ยขอให้ทนุถนอมหน่อยนะเอาไปใช้ประโยชน์ซะประโยชน์ตรงนั้นก่อให้เกิดเป็นผลบุญกลับมาถึงตัวเอง แต่ถ้าจอดเอาไว้ที่บ้านเอาไว้เนี่ยบางทีเดือนนึงยังไม่ได้ออกเลยแม้แต่ครั้งเดียว อาทิตย์นึงผ่านไปสั่งคนใช้บอกว่าต้อง สตาร์ทด้วยนะวอร์มเครื่องไว้สักห้านาทีแล้วก็ดับ ถ้ามันไม่เกิดประโยชน์ตรงนั้นพี่น้อง อัลลอฮ์บอกว่าอินตัมซิกฮุชัรรุลละกะ ถ้าหากว่าเก็บเอาไว้โดยไม่เสียสละนะเป็นเป็นอะไรนะเป็นโทษ มันเป็นความชั่วสำหรับชีวิตของท่าน ก็ให้พี่น้องกลับมาตรวจสอบดูเองก็แล้วกัน ของที่มีมีอยู่เนี่ย ไม่ต้องบริจาค เพราะในสำนวนหะดีษนี้บอกว่าตัฟซุนเสียสละเสียสละ ของที่มีอยู่นะให้เสียสละ อาจจะหมายถึงบริจาคด้วยก็อัลฮัมดุลิลละห์ถ้าบริจาคได้มันก็ดี แต่รู้จักไหมว่าตอนนี้เรายังไม่ใช้ประโยชน์เออ ตรงนี้มันยังมีประโยชน์นะใช้ไปแล้วไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก่อให้เกิดประโยชน์นะมันจะโทรมหน่อยทรุดไปหน่อยหรือว่าบกพร่องไปหน่อยหรือว่ามันอาจจะเกิดตำหนิสักนิดหน่อยอัลลอฮฺผลบุญนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเยอะแยะเลย ของที่เหลือถ้าเก็บเอาไว้ของที่มันไม่ได้ เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันแล้ว ส่วนอื่นๆในศาสนาของอัลลอฮ์น่าจะใช้ประโยชน์ได้เราอย่าเก็บเอาไว้ที่เรา บางคนนะวัลลอฮิพี่น้อง มีไม้ รื้อมาจากบ้านหลังเก่าตัวเองปลูกเป็นตึกแล้วไม้นี่ก็กองเอาไว้ กองเอาไว้ทำไมอะพี่น้อง ของเนี่ยฟับของเหลือแล้วเนี่ยของไม่ได้ใช้ประโยชน์กองเอาไว้ทำไมโอ้กองเอาไว้เผื่อจะทับนั่นเผื่อจะทำนี่ในที่สุดบางที่เนี่ยพี่น้องปลวกกินหมดเลยกองเอาไว้ ต้องมาเผาเป็นเศษฟืน นี่ถ้าเกิดว่าเสียสละให้แก่คนยากคนจนไป หรือบริจาคเอาไปทำบะแลทำที่ละหมาดหรืออะไรก็ตามแต่แก่คนยากคนจนสถานที่กันดารไม้ตรงนั้นจะไปต่อยอดผลบุญขนาดไหน นี่เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้แล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์ เกิดโทษด้วยนะพี่น้องถ้าหากว่าปล่อยให้มันเสียหายไปโดยที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากมันเลย เห็นหรือยัง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย สอนเราให้บริหารของที่เหลือ อย่างไร บางส่วนไม่ต้องบริจาคก็ได้ มันจะมีสักกี่คนที่มีสตังค์เก็บแล้วโอ้โครงการตรงนี้ดีมากๆเลยถ้างั้นเงินตรงนี้เรายังไม่ได้ใช้ตอนนี้ใช่ไหมอ้าวอาจารย์เอาไปทำประโยชน์ก่อนประโยชน์ที่ทำตรงนั้นเกิดเป็นกำไรสบีลิลลาห์เลยอาจารย์แต่ถึงเวลาขอเงินต้นทุนตรงนี้กลับคืนมาก็แล้วกันเพราะฉันจะต้องใช้หลังจากสองปีสามปี บางคนมีกว่าห้าสิบล้านบางคนมีเป็นร้อยล้านไอ้ของที่เหลือตรงนั้น เก็บเก็บเก็บเอาไว้โดยที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อัลลอฮ์บอกว่าชัรรุลละกะเป็นความเลวแห่งชีวิตของท่าน เพราะเนียมัตที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยมาเพื่อใช้ประโยชน์ไม่ใช่มาเพื่อเก็บมีไหม อัลกุรอานตรงไหนหะดีษตรงไหนที่บอกว่าได้ริสกีมาแล้วต้องเก็บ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  ถ้าพี่น้องจะไม่บริจาคก็ต้องดูซิว่าในส่วนไหนเนี่ยจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้บ้างถึงเวลาเราขอคืนนะก็ดูคนที่ซื่อสัตย์สุจริตคนที่ทำจริงนะครับไม่คดโกงไม่หลอกลวงก็แล้วกัน ของต้องบริหารแบบนี้พี่น้อง รองเท้าเนี่ยบางคนเก็บเก็บเก็บเอาไว้เนี่ยจนกระทั่งมันเปื่อยไปโดยที่ไม่ได้เคยเอามาใส่เลยเนาะมันสวยมันสวย นาฬิกาเนี่ยโอเคมันมีห้าสิบสี่สิบห้าสิบเรือนเนี่ย ทำยังไงอ่ะเก็บเอาไว้ดู คุณก็ใส่เดี๋ยวทีละเรือนนั่นแหละมีไหมเศรษฐีคนไหนที่ใส่นาฬิกาสิบเรือนเนี่ยใส่ไปถึงข้อศอกนะสิบเรือนบ้าพี่น้อง ไม่มีใครก็ทำกันหรอก แต่เก็บได้ไงผมไปเห็นวักตาเนี่ยอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ เรือนนึงอ่ะเจ็ดหมื่นแปดหมื่นโอ้โหเป็นรุ่นรุ่นรุ่นเก็บเก็บเก็บไว้เลยนะ หีบหีบที่ใส่นาฬิกาเนี่ยหีบที่ใส่นาฬิกาเนี่ยพี่น้องมีใส่หีบนึงนะใส่ได้สี่สิบห้าสิบเรือน มีตั้งหลายหีบนะเอาออกมาโอ้โหมาขัดแล้วดูขัด นั่นแหละคนเหล่านี้ชัรรุลละกะอัลลอฮ์ได้ให้ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกแล้วนะไอ้เรื่องของที่มันเหลือตรงนั้นน่ะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงนั้นน่ะเก็บสะสมเอาไว้เป็นความเลวแก่ชีวิตของท่าน เอาสิพี่น้อง ถ้าจะเก็บสะสมสิ่งต่างๆเหล่านั้นเอาไว้แล้วมันเป็นความเลว บางทีมีที่มีทางอะไรต่างๆเนี่ย แล้วเก็บเก็บเก็บสะสมเอาไว้เนี่ยใช้ประโยชน์อะไรบ้างไหม ถ้าไม่ได้ใช้ประโยชน์ทำอย่างนี้ไม่ได้นะพระพยอมเนี่ยมันขอยืมที่ ขอยืมที่ทำเซ็นสัญญากันแล้วยืมสามปี ทำอะไรอ่ะพระพยอมลงกล้วยซื้อหน่อกล้วยไปลงใครมีที่ยี่สิบไร่เอามาให้อาตมาขอยืมใครมีที่ห้าสิบไร่เอามาให้อาตมาขอยืมสัญญาสามปีสามปีแล้วคืนพื้นที่ตัดกล้วยออกให้หมด รู้ไหมนะถ้าเขาอยู่ในศาสนาอิสลามนะไอ้คนที่ให้ขอยืมตรงนั้น แล้วก็ประโยชน์ที่ได้ตรงนั้นนะที่กล้วยเอามาแล้วเอามาขายขายแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนยากคนจนอัลลอฮ์ที่อยู่เปล่าๆเนี่ยก่อให้เกิดผลบุญอยู่ต่อเนื่องเลยเนี่ยนี่ต้องบริหารทรัพย์ที่เรามีอยู่ให้เกิดประโยชน์แบบนี้ถ้ากลัวไม่ต้องบริจาคก็ได้ ยับตับซุลหมายถึงว่าเสียสละซะ ให้มันบริหารไปในทางที่มีประโยชน์อยากที่จะให้พี่น้องนะตรวจสอบดูซิทรัพย์สินที่เราได้รับเนี่ยมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามานั้นเราใช้ให้เกิดประโยชน์บ้างหรือเปล่าถ้ากลัวจะบริจาคไม่ต้องบริจาคแต่ให้เสียสละ บริหารมันให้เกิดประโยชน์แก่คนยากคนจนแก่หนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نحمد الله وحده إن في ذا لمعتبر، إن في ذا لعبرة.